น้องกาละแม่เก็บตก น้องกาละแม่สวยไปหมด
สวัสดีค่ะ โอ้โห โอ้โห ท่านพี่จัดเต็มเลยไม่ได้เวลาป่วนข่าวขำยำข่าวลวกกะละแมและเก็บตกวันนี้ <laughs> มีแฟนมาเป็นมัจฉานุอ้าวโอ้โหท่าเขาเยอะจริงๆ เดี๋ยวเล่าข่าวกันก่อนละกันอันนี้ค่ะ ถ้าหิวแล้วนี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าที่ ลูกชายว่าที่นายกอย่างนี้ดีกว่า จูงมือท่านว่าที่นายกไปหม่ำพิซซ่ากันค่ะพี่เอาไปดูกันค่ะว่าน่ารักขนาดไหนค่ะ
มาทานพิซซ่าที่ร้านอะไรโนโนบ่อยจนคุ้นเคยกับเจ้าของร้าน มาทีไรน้องไปลูกชายว่าที่นายกยิ่งลักษณ์ก็ขอทำพิซซ่าหน้าโฟร์ชีสด้วยตัวเองค่ะคุณขาอุ้ยส่วนคุณยิ่งลักษณ์เปิ้ลทำบ่เป็นก็ได้แต่ ยืนมองตาปริบๆนี่แหละครับโอ้ยไงคะพิซซ่าน้องไปน่ากินน่ากินมาละตัว งานนี้คุณแม่แอบแซวคุณลูกด้วยแหละอ้าว
คุณแม่เขาไม่ผอมก็เขาเนี่ย
อุ้ยน่ากินไหมคะพี่อยากกินนะคะโอ้โห มัจฉานุก็กินได้พิซซ่าโอเคนะคะโอ้โหได้หมดถ้าแกจัดเต็มต่อกันด้วยน้องเหมียวสุดซ่าน้องหมาสุดอึดควบ2เรื่อง2รสเลยค่ะไปค่ะ
สัตว์ตัวน้อยแสนซนจนเดือดร้อนพี่ดับเพลิงก็ต้องนี่เลยค่ะ เจ้าลูกแมวตัวจิ๋วที่ติดแงกอยู่ในท่อเหล็กตั้งนานสองนาน ดูดูมันสิคะพาเหล็กออกมาได้ยังร้องเหมียวเหมียวเหมียวประท้วงซะดังลั่นเลยเชียว และก็ไปต่อกันที่ลำปางบ้านเราเลยค่ะ
นี่หมาไม่ได้ซนนะคะ แต่ที่ดูเหมือนมุดเข้าไปอยู่ในช่องกันชนรถเก๋งกรุงเทพคันนี้ เพราะว่ามันโดนชนบนถนนลำปางเชียงใหม่ค่ะ คนขับก็นึกว่าเจ้าเอ๋งคงจะกระเด็นตกถนนไปแล้ว แต่ที่ไหนได้โอ้ยมันรอดอย่างน่าอัศจรรย์นะจ๊ะระหว่างเลื่อยกันชนรถก็ยังมีคุณลุงใจดีใจดีนำเอาน้ำมาหยอดให้มันอีกด้วยละค่ะ ดูสิคะ มันก็นิ่งนิ่งไม่กัดไม่เห่าเลยสักแอะเดียว ชิวๆเนอะน้องหมาเนอะ
โอ้ยตายแล้วน่าสงสารนะหวังว่ามันจะไม่เป็นอะไรหลังจากนี้นะแบบไม่รู้ข้างในเป็นอะไรกันบ้างน่าสงสารนะคะพี่โอ้โหตายละ เป็นลิงนี่สงสารหมาจิตใจดีจริงๆมาถึงคำคมคันใหญ่ละคันใหญ่ละความดีจะติดตามเราเป็นเงาตามตัวความชั่วจะติดตามเราเป็นเงาพรายอุ้ยน่ากลัวมากเด็กหญิงมุกดาวงดีกทมแล้ววันนี้คุณพี่เนี่ยเขามาทำไมดิฉันบอกให้ก็ได้เพราะแกพูดไม่ได้นะคะปากแกไม่มีเจาะตรงนี้โขนศิลปาชีพรีเทิร์นมาอีกแล้วนะคะรามเกียรติ์นะคะตอนนี้จะเสนอศึกไมยราบแสงสีเสียงตระการตาถูกต้องไหมคะนี่คุณพี่มัจฉานุเขารับประกันเลยเขาจะแสดง 15-31 กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะจองบัตรกันได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ค่ะเดี๋ยวจะส่งคุณแม่ไปดูโอเคไหมคะได้นะคะไปแล้วนะคะ รักยังไงคะรักรัก รัก รักกันเหลือเกิน ได้กันจะมีอะไรทิ่มตัวไหมเนี่ยหมดเวลาของกะละแมและพี่มัจฉานุแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าเอวีน ตาเขียวปัด ดุค่ะดุแถม
เจ้าของคลิปสิรับรางวัลด้วยเด้อค่ะเด้อ
เก็บตกจบแล้วค่ะ คนนั้นเป็นใครกันนะไฟไฟ